กับอีกหนึ่งบุคคลที่ขึ้นชื่อว่าในอดีตเขาคืออาชญากรครั้งหนึ่งผมมีโอกาสที่ได้มีโอกาสได้ไล่ล่าเขาวันนี้เขากลับตัวกลับใจคนดีเอาเรื่องราวในอดีตมาถ่ายทอดวันนี้ผ่านบทเรียนในอดีตที่ผ่านมาที่เราผ่านทั้งชีวิตที่การตีรันฟันแทงลักวิ่งชิงปล้นและค้ายา
ทิ้งหมดพี่
พออยากให้น้อง สอนน้องๆปัจจุบันนี้ที่กำลังชมคลิปอยู่ว่าสิ่งที่มันผ่านมามันไม่ดียังไงและอย่าไม่ควรทำยังไงสอนน้องหน่อยทิ้งท้าย
สิ่งที่ผ่านมามันไม่ดียังไงครับก็อย่างที่บอกเลยมันเป็นแค่ความสุขชั่วคราว
อืม อืม
เรามีเราสร้างเราขายเราเสพมันเป็นความสุขแค่แป๊บเดียวครับเป็นความสุขแค่แป๊บเดียวถ้าเรายังงมงายหรือมัวเมาอยู่แต่ตรงนั้นใช่ไหม
อืม
เราก็จะมีแต่ความสูญเสียเมื่อไหร่ก็ตามที่เราโดนจับ
อืม อืม
และจำอะไรผมไว้อย่างหนึ่งนะ
อืม
ไม่มีทางไม่โดนจับ
อืม
ไม่มีทาง
อืม
ต่อให้คนหนีรอดสักกี่ร้อยครั้งนะจะต้องมีครั้งหนึ่งที่คุณโดนจับ
อืม แน่นอน
แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณโดนจับครั้งนั้นแหละคุณจะนึกถึงผมว่ามันสูญเสียสิ้นทุกอย่างจริงๆ
อ่า
อันดับแรกเลยคือครอบครัวเสียแน่นอนคนที่คุณรักไปแน่นอน
อ่า โอ้โห
ไม่มีใครรอได้พี่
อ่า
แล้ว สำหรับผมอะพี่ความรักแม่งยิ่งใหญ่อะ
อ่า
เวลาเสียไปแล้วแม่งแบบว่า
มันเคว้งเลย
ใช่ป่ะพี่มันช็อตมันแบบเงินทองเสียได้พี่พอเสียแบบเราเริ่มรู้แล้วว่าที่ผ่านมามันเป็นโลกมายากับสิ่งที่เราเดินผ่านมาเนี่ยเพราะฉะนั้น
มันอ่า อ่า อ่า อ่า
ลองมองผมในเวอร์ชั่นปัจจุบัน
อ่า
ว่าทุกวันนี้ผมเป็นยังไง
อ่า
ทุกวันนี้ผมไม่ต้องมองซ้ายมองขวาไม่ต้องระแวงเฮ้ยโจรเปล่าเฮ้ยตำรวจเปล่า
อืม อืม
เฮ้ยจะเป็นยังไงชีวิตจะเป็นยังไง ผมใช้ชีวิตกับความสุขที่ผมมีพี่
อืม
ถึง จะไม่ได้มีเงินมากมายมหาศาลแต่มันเป็นความสุขที่เรามีพี่
อืม อืม
เราอยู่กับมันถาวรพี่
อืม
เราไม่ได้อยู่กับมันแค่ชั่วคราว
อืม
ใช้ชีวิตแบบนี้ผมว่ามัน happy กว่า
อืม
อยากมีก็หาเอาพี่เห็นใครมีกว่าไม่ต้องไปนั่งอิจฉาเขาเห็นใครมีกว่าศึกษาจากเขาพี่
อืม อืม
ศึกษาจากเขาแล้วทำตามเขาแล้วเราก็จะมีเหมือนเขา
โอ้โหเยี่ยมเลย
พี่
นี่ครับกับอีกหนึ่งบุคคลที่ขึ้นชื่อว่าในอดีตเขาคืออาชญากรครั้งหนึ่งผมมีโอกาสที่ได้มีโอกาสได้ไล่ล่าเขาในสมัยที่ผมอยู่สืบนครบาลวันนี้เขากลับตัวกลับใจเป็นคนดีทำมาหากินโดยสุจริตและเอาเรื่องราวในอดีตมาถ่ายทอดให้กับน้องๆที่ยังหลงผิด ถ้าเปรียบนะบางคนที่หลงผิดในยุคนี้ก็มวยอ่อนๆทั้งนั้น
ครับ
นี่ถ้าเปรียบเนี่ยคือเขาคือเสือที่เก่งกาจมากแต่สุดท้ายก็ไม่รอดฝีมือกฎแห่งกรรม
ใช่ครับ
มันหนีไม่ได้หรอกน้องรักคลิปนี้
หนีไม่ได้
ฝากเตือนไปถึงน้องๆเยาวชนหลายๆคนที่กำลังคิดหลงผิดกระทำความผิดในรูปแบบต่างๆเลิกได้มึงเลิกซะ แอลโอรสครั้งหนึ่งเขาขึ้นชื่อได้ว่าเขาเก่งกาจมากตำรวจในนครบาลต้องใช้เวลากว่าที่จะตามจับตัวเขาได้ สุดท้ายเขาก็เกมเขาก็ต้องเข้าไปสู่กระบวนการยุติธรรมโดนโทษตัดสินและถูกจองจำวันนี้เขากลับตัวกลับใจคนดีเอาเรื่องราวในอดีตมาถ่ายทอดวันนี้ผ่านทางโซเชียลของจอนนี่มือปราบนะครับขอให้ทุกๆคนเอาคลิปนี้เพื่อเตือนใจตัวเองอย่าคิดกระทำความผิดอย่างใดทั้งสิ้นนะครับ พี่เป็นกำลังใจให้เราเนาะ
ขอบคุณครับพี่
ก็มีช่องทางติดต่อติดตามช่องทางไหนบ้างน้องตอนนี้
เดี๋ยวทิ้งไว้ให้พี่ข้างล่างก็ได้ครับ
ก็เพจ L รถก็ YouTube L รถและก็ TikTok L รถเนาะ
ครับ
ก็เป็นกำลังใจให้น้องชายและก็เดี๋ยวฝากไปถึงเป็นกำลังใจเพื่อนๆน้องๆในก๊วนในแก๊งที่ออกมาทำมาหากินโดยสุจริตมีโอกาสพี่ไปเที่ยวหาแถวฝั่งธนนะ
ครับยินดีครับพี่
เดี๋ยวนัดกินข้าวกัน
ครับพี่ออกแล้ว
ก็ชื่นชมนะครับสำคัญสุดอย่างอื่นใดคือกำลังใจที่มีกันในสังคมสังคมจะสวยงามได้ก็คือสังคมของการให้โอกาสและกำลังใจที่ผ่านมาพี่จอนนี่ให้โอกาสคนมาโดยตลอดผมเชื่อว่าทุกคนมีข้อผิดพลาดกันทั้งสิ้นหากใครที่เขากลับตัวกลับใจปรับปรุงตัวเป็นคนดีได้ล้วนที่จะชื่นชมเขานะครับอย่างที่พี่บอกว่าการเป็นตำรวจของพี่พี่ว่ามันยากแล้วนะ แต่การจับโจรของพี่พี่ว่าพี่มันยากแล้วแต่ทำให้โจรเลิกเป็นโจรมันยากกว่าถึงว่าทำไมพี่ถึงมาให้กำลังใจกับหลายๆคนที่ทั้งหลงผิดและกลับตัวกลับใจเป็นคนดียังไงพี่ขอเป็นกำลังใจให้ LO รถและครอบครัวรวมทั้งน้องๆหลายๆคนที่กำลังหลงผิดและ
ขอบคุณครับ
กลับตัวกลับใจมาเป็นคนดีของสังคมนะครับเป็นกำลังใจให้หลายๆคนทั่วประเทศไทยไว้มีโอกาสเจอกันผ่านมาอุบลแวะมาทักทายพี่จอนนี่ที่ร้านจอนนี่แซบอุบลราชธานีครับลาไปก่อนน้องรักขอบคุณมากที่มาเที่ยวอุบลขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ